สวัสดีครับนี้ถ่ายตลาดริมบึงแก่นนคร นะครับวันนี้เขาจัดขึ้นเกือบทุกวันเลยนะครับเนี่ย ทุกวันเลยว่าได้ช่วงตอนเย็น บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็เริ่มตั้งตลาดแล้วก็คนมาซื้อของแล้ว นะครับ บรรยากาศนี่ตลาดแถวเนี้ย ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับเนี่ย ขายเสื้อผ้าขาย ของเยอะเลยว่าจะมากินข้าวปุ้นกิน อะไรกันที่นี่เลยครับ มาเดินดูตลาดดีกว่า แถวนี้คนวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยนะครับ แถวเส้นทางแถวนี้รอบบึง นะครับ วิ่งออกกำลังกายรอบบึง นะครับบึงแก่นนครในจังหวัดขอนแก่น ดูการซื้อของในตลาดคนเยอะสักแค่ไหนมาดูกันนะ ขายอะไรยาย ขายบัวเลย <laughs> ขายบัว เราหูอื้อแล้ว หูอื้อ งั้นมายาย เราหูอื้อวะ เราค่อยได้ยินเสียงวะ
จ้า
ครับ
ก็นั่นแหละมันค่อยให้มันไปเดี๋ยวไปวางไว้ทั่วที่
มาดูการ ซื้อของช่วงตอนเย็นกันนะครับคนเยอะนะครับ ของขาย โคตรเยอะ
ลูกอย่าผ่านลูกอย่าผ่านกลับมา กลับมาลูกกลับมา เอาตัวเล็กเหรอลูก
<laughs> ย่ำตีนไก่ดิบหรือสุกเนี่ยครับนี่
ซุปตัวค่ะ
สุกแล้วเนาะ โอ้สะโพกไก่ทอดก็มีเยอะเลยนะ ร้านนี้นะต่อยหมูทอดกระเทียมเนี่ย
เลยค่ะ
เจอ FC ขอถ่ายรูป <laughs> เอา
ถ่ายไหมถ่ายไหมพี่ถ่ายนะคะ พี่พี่
<laughs>
เรา ขอถ่าย วิวถ่ายรูปคู่ไหม ถ่าย ไปไปไป แต่ถ่ายรูปคู่
เออ
เอาไอจีเรามาส่งรูปให้ด้วย วิวไหล
FC เยอะเลย
ถ่ายยัง
อ่า
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ครับผม ฮะ
ขอถ่ายรูป
เอาได้ขอถ่ายด้วยมา อ่า
ขอถ่ายรูปได้เลยไหม
อ่าได้ โอ้ FC เยอะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูป
คนเยอะ <laughs> ขายดีไหมครับ <laughs> ทำช่อง YouTube หน่อยนะขอถ่ายด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปูม้าแกะค่ะ
ฮะ
ปูม้าแกะค่ะ
ปูม้าแกะโอ้ ปูม้าแกะนะ
เอาหลายๆเด้อ
อ่ะได้ครับได้ เจอ FC อีกแล้วเออ
ขอบคุณครับ FC นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ติดตามเสมอครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นี่น้ำยาข้าวปุ้น ยาลาว40-50 บาทนี่ครับ <coughs> ข้าวปุ้น ชุดละกี่บาทครับพี่
40 บาทค่ะ
40 บาทอ๋อ
จ้า ผักใส่ตะกร้าได้นะคะ มีที่นั่งอยู่นะคะ
เอาถ้วยนึงนะครับ
เอาน้ำยายังจ้ะ
น้ำยาลาวครับ ร้านข้าวปุ้นขนมจีนลุงทองครับ
40 บาทค่ะ
อันนี้อันเขาก็จัดเป็นสีเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะพักใส่ตะกร้าได้ด้วยค่ะ
อ๋อครับครับครับ
แม่เอาอย่างค่ะ กะทิค่ะกลับบ้าน ชุดหนึ่งก็จ้ะ แม่เอาผักให้ ค่ะ
ไปหาเดินเล่นกัน
เพิ่มเส้นหน่อยนะคะได้ค่ะ
มีผักสะระแหน่ ผักหอมผัก อีตู่และมีหมดเลย ร้านนี้ ผักนี่ตักได้ไม่ได้เสียตังค์ครับ จะเป็นผักบุ้งลวกพวกถั่วงอก
พี่น้ำยาอะไรคะ ใส่ถ้วยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ 40 จ้าขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม จับดีๆหน่อยนะครับ อาจจะคว่ำ จ่ายเงินแล้วก็ กินกันนั่งกิน ริมบึงแก่นนคร <laughs> นี่ครับ ข้าวปุ้นของเรา ปุ้น เปิดหูเปิดตาครับนี่ ใครอยากมากินนี้ตลาดนี้เปิดทุกวันนะครับ ตลาดนี้
โอ้ย ทำไมไม่วางล่ะ ทำไมบอกว่าให้เวลาลุกเวลานั่งดูดีๆ ถ้ามันหกใส่คนอื่นทำไงคะ ฮะ ทำอะไรไม่เคยระวังหรอก ลุกขึ้นเสียงเฮีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังระวังลูกระวัง เข้าใจไหม ทำอะไรไม่เคยระวังเลยอ่ะ หนูเดินหนูก็ไม่ดูทาง
แถวนี้เขามีหัวอาหารนกพิราบขายนะ
ไม่ร้องไม่ร้อง มาตกใจ
นกพิราบเยอะแถวนี้
โอเคไหมลูก โอเคไหมคะ
หว่านหัวอาหารให้ปลากินก็ได้เนี่ยแถวนี้
มาชิมนี่ตัวนี้ อร่อยไหม
อร่อยจริงครับ ตลาดนี้ก็ไอ้ บ่าย 5 โมงนี่คนเยอะอยู่นะ คนมาซื้อของเยอะครับ ต้องมารอกินช่วงค่ำๆนิดนึง ผมเพิ่งออกมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ
ยันครับ ยันครับ
ทำอะไรครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมมัน
ทำไมครับ
ทำอะไรครับผม
กินข้าวปุ้นนะครับ
คือได้มาไกลนะครับ
ผมมาหาเหรียญซื้อครับหา มาธุระกันครับ
อืม ผมมีแนวมาฝากคนก่อน
โอ้มีแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งแนวมาฝากกันครับ
ครับครับ มาเจอ FC ครับผม คนวิ่งออกกำลังกายเยอะมากครับช่วงตอนเย็นตอนนี้ ตลาดกำลังคึกคักเลย
พี่ต้น ตรงเฮียนรถอ่ะ
ครับผม อ๋อ
ซื้อน้ำมาฝากครับไป
โอ้สิมีหนามาฝากอีกก็ได้กินกับปุ่นแล้วนี่พ่อ FC ครับบัดนี้
FC กันไป
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
โอ้ เขากำลังอยากกินน้ำพอดีเลยบัดนี้
ขอคำคมหน่อยชื่อน้ำไหมครับ
โอ้ได้ครับผมเอา
นะครับ
ครับผมไอ้รักคิดเป็นแค่สมมติรักแท้ต้องแต่งงานครับวันนี้เออ
โอ้ครับไป
ครับ โอ้แน่นอนครับช่วยเปิดหน่อยนะครับผม
เอาได้ครับ
ผมเปิดเลยนะครับ
โอ้ผมก็เปิดไว้
เออได้วะ
ไปครับไป
ครับผม อ่ะ อ๋อ FC
พี่
เอาไว้ ครับผมขอบคุณครับเออ อืม
เจ้าเปอร์เซ็นต์หรอ
บอก
ไอ้อันน่ะผู้สาวขอถ่ายรูป
คุณสามารถขอได้รูปไหม
อืม อ๋อไทยมีผู้สาวบ่ อ๋อสวัสดีครับผม อันนี้อัน เออ นั่นบ่ครับนี่ โอ้งามเลยมีเบอร์บ่ครับ อืม
กินเขาไปจ้ากินเขาไป
กินแล้วครับมื้อนี้มาเที่ยวตลาดริมบึงแก่นนครครับ
หนูเป็น FC อ้ายเดี๋ยวนี้หูบอ
จังหวัดขอนแก่น ครับขอบคุณหลายๆครับ ผมมันกินข้าวปุ้นมาหั่นครับนี่
แซ่บบ่อ้าย
แซ่บครับ
เห็นตัวแท้ก็มื้อนี้ละอ้ายเห็นตัวแท้ก็มื้อนี้ละ
แซ่บ เออแม่นแม่นครับ เออ ครับผม แม่นครับเออ อ้าย
อุ้ยโทรศัพท์ก็เลยเนาะ
<laughs>
ยืมโทรศัพท์นะ น่ายืมโทรศัพท์
อืม
หัวหน้าทายมา
เออ พอมานั่งกินข้าวปุ้นก็เยอะนะครับ มานั่งกินข้าวปุ้นก็เยอะ เดินตลาดต่อขอบคุณ FC ครับที่เอาน้ำดื่มให้นะครับ เออแค่นี้เนาะนักขายยังครับ
ถ้วยพี่น้องถ้วย
อ๋อขนมแกงบ่
ซิมมา
อ่ะซิมกับซิมตัวครับ โอ้ต่อได้หลายแล้ว
รีวิวไว้ผมแน่รีวิวไว้ผมแน่
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ถือไว้เดี๋ยวถือไว้ รสชาติเป็นไงครับเขาเรียกขนมแกงข้าววะวุ้นข้าววะ
แมนครับแมน
โอ
ให้ซิมขนมหน่วยก่อน
้ พี่ครับโอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับ อืม อืมสุดยอดเลยครับ โอ้แซ่บเลย
แต่ว่า
ชอบครับชอบครับอืม
โคลี่กันเนี่ย บอกโคลี่ในป่าครับ
บ่
ไปลองมือเทคเจอครับ
ครับอืม อืม โอ้แซ่บด้วยครับใช่เลยเนาะ
แน่นอนผม
นั่นครับใช่เลย
รีวิวให้ผมแล้วครับ
ได้ครับวุ้นมะพร้าวแท้100%เนี่ยร้านนี้ครับขนมถ้วยครับ ขนมถ้วยขอบคุณ FC มากครับเนี่ย
ครับผม
ขนมถ้วย ข้าวต้ม ครับขนมต้มสาคูวุ้นมะพร้าวครับ อยู่ตลาดริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นมากินได้เปิดมาทุกมื้อป่ะ
แมนแมนครับเปิดทุกมือครับพี่
อ๋อมีเบอร์โทรป่ะล่ะ
บ่ายข้างหน้าเลย
<laughs> ตามป้ายข้างหน้าครับ
อะไรดีครับ
ช่วยกล่องหนึ่งค่ะ
กล่อง
นี่แหละครับเพิ่นรู้จักผมเป็น FC ผมนะครับ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อ คือคักบักมากครับ ตลาดครับประมาณนี้ แต่ว่าบรรยากาศดีครับ ที่เมืองจันทร์นคร
รอแล้วพี่
<laughs> ครับผมโอเคครับขอบคุณครับพี่ นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ ครับผมครับเดี๋ยวรอต่อกัน <laughs> อืมครับ โอ้ยผัดกะเพราไว้คนน่ะ
พอเราออกมาข้างนอกใช่ไหมพอจะส่งก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จับใส่แก้วได้เลยค่ะ
ครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังหน่อยกะเพราอะไรเนี่ย <laughs> โฆษณาอะไร <laughs> กะเพราอย่างร้านกะเพราอย่าง <laughs> เห็นไหมอ๋อที่ <laughs> ครับผม คึกคักมาก
ครับชิมเลยครับไปครับขอบคุณครับ
โอเค <laughs> ชิมได้
ครับผมชิมเลยครับไปชิมเลยครับ
เนาะ อันนี้ทอดเองนะเนาะ
แมนครับ
ตัว <laughs> ทอดเองนี่ <laughs>
คำปุ้มครับ
อืม อ๋อนี่ FC ผมก็หลายด้วย
ครับผม
FC ผมก็หลายด้วย
ไอเอาไปกินน้ำถุงครับ
ฮะ
เอาไปกินน้ำถุงไป
จะแล้วแต่เลยครับ <laughs> อ๋อให้ซื้อครับ
เขาให้ไอ รีวิวให้นะครับ
อ๋อได้ครับฝากโอ้นี่ครับร้านนี้ครับ แคบหมูครับ แคบหมูบ้านฝาง
ขอถ่ายรูปน้ำแน่แป๊บหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
บ่หันกล่องมาพี่ได้บ่
อ๋อได้โอ้ยจะเป็นดาราครับเพื่อนมาขันมาได้ครับ <laughs> เอาเลยครับ ขอบคุณเดียว ครับ
รีวิวด้ะ
ครับผม
ถ่ายด้ะ
ครับผม เอาเลย
เอาไว้ ไปนี่ครับ
ครับเอาเลยครับ
ครับ
อ้าวโอเค ครับ
รีวิวแหม่อัน
อ๋อครับผมเลยครับ
ครับผม ร้านนี้แคบหมูบ้านฝาง
ครับผม
บ้านฝางนะครับ เชิญครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับผม
ได้ <laughs> ถ่ายดูถ่ายต้องถ่ายได้ต้องถ่ายที่ระลึกได้ต้องถ่ายที่ระลึกได้เอาเลย
แซ่บเลยครับน้ำจิ้มในกล่องลูกนะ จิ้มในกล่องเลยครับ รสชาติอร่อยครับ ตรงนี้ลูกสแกนตรงนี้เลยครับสแกนเลย
เอาเพื่อนหนูไปกินส้มตำได้ไหม
โอ้เหรอ โอ้เนี่ยโอ้ที่โอ้เนี่ยนั่นเดี๋ยว <laughs> ครับขอบคุณมากนะน้องครับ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 
แล้วมันมีมือถือแหละ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ ไก่ย่างเดี๋ยวครับนี่เพิ่น
ครับผม
งานไก่อบสมุนไพร
เอ๊ะลูกพี่อยู่ช่องไหนฮึ
คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแลนี่ YouTube ครับ
ที่ในยูทูบเนาะไอ้คนกฐินอันนี้ก่อนฮึ
ครับ ฮะ
ไอ้คนไอ้เนี่ยท่าแรกไอ้ก่อน
คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแลนะ
คนกาฬสินธุ์ดิ
ผม เดี๋ยวผมนายอันเห็นไหม
เดี๋ยว ผมส่วนมากผมเห็นแต่หมอนั่น
ผม
ยูทูบเบอร์ผมนั่ง
ครับ อ๋อ
ยังไง สำหรับผมมักมือกันพวกกันไอ้ นี่คือบ้าเท่าเออบ้าเท่า บ้าเท่า กินลาบก้อยนะ บ้าเท่าก็เป็นบ้าแดง
โอ้คนนี้ก็น่ารักแต่มีแฟนไปเนี่ย เออ มีแฟนไปไอ้มักไหม เฮ้ย ครับผม
หมดหมด
เราไม่ก็พอได้นะ
เจอแต่ FC เลย
ธรรมดาเนี่ย เป็นแขนผู้สาวเลย
ขายดีวะยาย
ขายดีอยู่
งั้นว่า
ที่ไหนมาทางนี้มือนี่
ผมมาหาเล่นนะเที่ยวนั่นแหละยาย
โฆษณาให้แน่บึงแก่นนครมีของขายเยอะแยะมากมายตลาดแรงซี
ครับผม ครับ
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ อันนี้มีแฟนไปครับนี่มีแฟนไปนี่
ท่านไหนมี
ผมมักได้วะสนใจผมมักได้วะครับ
มักได้
ผมเจอคู่แข่งแล้ว
ยำหมกม่วงกันนี่โอ้
เขาอยู่กับบ่ได้เขาแล้วได้บ่ใส่
ครับ ได้ครับ FC กับหลายหลายครับ ครับครับขอบคุณครับผม ครับย่างเหรียญนะซื้อครับ
แกนเด้อยำมะม่วงกระแซ่บ
ครับเออครับผมย่างหมกม่วงกับแซ่บ
จ้าขนุนกระหวาน
ครับผมครับผม